สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้บันทึกเสียงนะครับวันที่5กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2559 ครับเข้าช่วงฤดูฝนครับฝนตกทุกวันเลยนะครับผมก็แทบไม่ได้เดินทางไปเที่ยววัดที่ไหนเลยนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะเสียงก็ดังป๊อปๆแป๊ะๆนะครับบนหลังคาบ้านผมนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับมาเล่าเรื่องให้ท่านได้ฟังเลยดีกว่านะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับพุทธสโร วัดหนองโพนจังหวัดนครสวรรค์ครับ เรื่องราวของหลวงพ่อเดิมนี่ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอภิญญาอยู่มากมายเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอภิญญาให้ท่านได้ฟังนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับอภิญญาของหลวงพ่อเดิมไว้ ค่อนข้างยาวนะ10 กว่านาทีไว้แล้วนะครับแต่ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวอีกเรื่องราวนึงมาเล่าให้ท่านได้ฟังนะครับ หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านก็เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะสมถะนะครับก็รักความสงบนะครับ ความมีชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็มีในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านแล้วก็เหล่าทหารเนี่ยมาพึ่งพาบารมีของท่าน นะครับท่านก็ได้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับท่านก็มีการ บำรุงรักษาแล้วก็สร้างโรงเรียนด้วยนะครับก็ทำให้ ที่วัดเนี่ยก็มีโรงเรียนเกิดขึ้นด้วย อภินิหารของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มีมากมายนะครับจนกระทั่งท่านได้ก่อนที่ท่านจะได้มรณภาพเนี่ยท่านก็ได้ทำ อภินิหาร ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับเนื่องจากว่า ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในวันที่22พฤษภาคมพ.ศ. 2494นะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านก็ได้ถามเหล่าลูกศิษย์ว่า น้ำที่วัดเป็นยังไงบ้าง มีมากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ทางลูกศิษย์ก็เลยบอกว่า น้ำตอนนี้มีน้อยมากเนื่องจากว่าฝนเนี่ยก็ไม่ตกทำให้แห้งแล้งมากถ้าเกิดฝนไม่ตกภายใน 2-3 วันนี้ก็น่าจะขาดแคลนน้ำนะครับหลวงพ่อท่านก็ได้หลับตาลงนะครับทันใดนั้นนะครับก็ปรากฏเมฆครึ้มดำสนิทขนาดใหญ่เลยนะครับเคลื่อนตัวมาที่บริเวณวัดนะครับแล้วก็ฝนก็ตกกระหน่ำลงมานะครับราวๆ30 นาทีนะครับ แล้วก็ซาลงนะครับหลังจากซาลงปุ๊บนะครับลมหายใจหลวงพ่อเนี่ยก็ หมดสิ้นลงณตอนนั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมานะครับส่วนเรื่อง ความลี้ลับวันนี้ที่ผมจะมาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สมัยท่านที่เดินธุดงค์นะครับสมัยตอนที่ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหนองโพเนี่ยท่านออกธุดงค์กับพระลูกศิษย์อยู่เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกลับจากการเดินธุดงค์เนี่ยท่านก็มักจะนำเรื่องราวการเดินธุดงค์ต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดเนี่ยฟังอยู่เสมอๆเลยนะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านได้เดินธุดงค์ไปทางเขาวง โดยไปด้วยกันทั้งหมด5รูปด้วยกันนะครับเย็นนั้นก็ ไปพักปักกลดอยู่ที่ ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่งนะครับริมธารเป็นลำธารเล็กๆนะครับแล้วก็ซึ่งดูแล้วนี่ก็เหมาะแก่การ นั่งปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนาท่านก็เลยทำการปรากฏแล้วก็บอกให้ลูกศิษย์เนี่ย ที่ติดตามมาเนี่ยทำการปรากฏณบริเวณริมธารแห่งนี้ พอค่ำลงเนี่ยก็ มีความแปลกใจว่าทำไมต้นไม้รอบๆนี้นะครับ มีความเงียบผิดปกติคือเงียบสงัดเลยนะครับแม้แต่แมลงกลางคืนเนี่ยก็ไม่มีเสียงรบกวนเลย พระลูกศิษย์ก็ต่างพากันสงสัยก็ถามท่านถึงสาเหตุท่านก็บอกลูกศิษย์ไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติความปกติหรือไม่ปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าได้ใส่ใจเลยบำเพ็ญศีลภาวนาของเราไปก็แล้วกันได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปสนใจมันทั้งนั้น และอย่าออกจากนอกกลดในยามค่ำคืนโดยเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นอันนี้หลวงพ่อก็สั่งกับ พระลูกศิษย์ที่ติดตามการเดินธุดงค์ไปนะครับ พระลูกศิษย์ก็รับคำท่าน ก็ไม่สอบถามอะไรอีกพอเข้ากลดนะครับก็นั่งหลับตาจำศีลภาวนาตามที่ได้ร่ำเรียนกันมาโดยตลอด พักใหญ่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ฝูงหนึ่งดังแว่วมาแต่ไกลและก็ใกล้เข้ามาทุกขณะพอได้ยินเสียงป่าระเมาะตรงหน้าหักโค่นนะครับก็หักโค่นเป็นแถบๆนะได้ยินเสียงพระลูกศิษย์ต่างก็ต้องลืมตาขึ้นมาในขณะที่บำเพ็ญภาวนาอยู่เพราะกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นก็ปรากฏว่าเห็นวัวแดงฝูงหนึ่งพากันวิ่งแหวกป่าละเมาะตรงเข้ามายังกลดที่พักหลวงพ่อเดิมรู้ว่าพระลูกศิษย์เนี่ยจะลุกขึ้นหนีจึงส่งเสียงไป บอกว่าอย่าออกนอกกลดนะอย่าไปสนใจนะครับหลวงพ่อก็บอกไว้อย่างนี้นะครับพระลูกศิษย์ก็ต้องนั่งดูอยู่อย่างนั้นแล้วก็เห็นกับแววตามีชายผิวดำร่างใหญ่คนหนึ่งนะครับมีกระบองใหญ่มากถืออยู่ในมือนุ่งผ้าโจงกระเบนสีแดงผืนเดียวไม่ใส่เสื้อ ขี่วัวแดงตัวใหญ่นำหน้ามาหยุดอยู่ที่หน้ากลดห่างไม่ไกลนัก ในตาของชายผู้นั้นแดงวาวเหมือนลูกไฟเห็นเพียงครั้งแรกก็รู้ว่าไม่ใช่มนุษย์แต่น่าจะเป็นเจ้าป่าอย่างแน่นอนอันนี้คือ ทางคณะลูกศิษย์เนี่ยก็คิดว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาณบริเวณนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามีรูปร่างใหญ่ดำทะมึนเลยนะครับ ทีนี้ร่างนั้นก็เลยได้กล่าวเสียงดังว่า ทำไมไม่ไปพักที่อื่นมายุ่งอะไรกับที่ของข้าด้วยนะครับอันนี้ทางเจ้าป่าก็พูดอย่างนั้นนะครับเจ้าป่าตัวนั้นเสียงดังถามด้วยเสียงดังนะครับอย่างน่ากลัวพระลูกศิษย์ก็นั่งเงียบตั้งใจจะฟังว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะให้ทำยังไงแต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากหลวงพ่อเดิมทำให้เจ้าป่าต้องถามซ้ำแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ยังคงเงียบเหมือนเดิมเจ้าป่าตนนั้นนะครับก็เลยมีความรู้สึกโกรธอย่างมาก จึงลงจากหลังวัวแดงแล้วก็ตวาดว่า ไม่ตอบมาหรืองั้นได้เห็นดีกันนะครับอันนี้คือ เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือผีก็ได้นะครับตนนั้นที่คุ้มครองเขตนั้นอยู่ก็เลยตวาดเข้าให้นะครับ แล้วก็ว่าจะเงื้อกระบอง อยู่ที่อยู่ในมือนะครับมายังกรดที่ตั้งเรียงรายกันอยู่หลวงพ่อเดิมก็รู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยหวาดกลัวมากจึงส่งเสียงบอกให้ทราบกันว่าอย่าลุกขึ้นไม่ต้องกลัวนะหลวงพ่อเดิมก็ยังเน้นย้ำอยู่นะครับว่าไม่ให้ลูกศิษย์เนี่ยลุกขึ้น พระลูกศิษย์ก็เชื่อฟังอย่างดีพอเจ้าป่าเดินเข้ามาใกล้นะครับก็มีลมเนี่ยกลุ่มหนึ่งกระโชกมาอย่างแรงพุ่งเข้าปะทะกับเจ้าป่าตนนั้นจนล้มกิ้งไปกับพื้นพอจะลุกขึ้นมาก็มีลมกระโชกเข้ามาใส่ร่างเป็นระลอกระลอกนะครับจนทำให้เจ้าป่าตนนั้นนะครับหมดฤทธิ์ไม่สามารถที่จะสู้ได้แล้วก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ได้พูดอ้อนวอนหลวงพ่อว่าให้หยุดการกระทำต่อเขาเถิด ทีนี้หลวงพ่อเดิมก็บอกว่าอาตมาไม่ได้ทำอะไรเลยท่านทำตัวท่านเองถ้าท่านหยุดข่มเหงผู้อื่นทุกอย่างก็จะหยุดลงเองนะครับนี่ก็เป็นคำที่หลวงพ่อได้บอกกับ เจ้าป่าเจ้าเขาตนนั้นหลังจากนั้นนะครับเจ้าป่าตนนั้นก็ ลดทิฐิลงนะครับลดพยศ ลงนั่นเองนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมก็เลยได้ทำการอบรมเทศนาสั่งสอนเจ้าป่าตนนั้นเพื่อให้มีสัมมาทิฏฐินะครับเพื่อจะให้รู้ว่าพระธุดงค์เนี่ยมาปฏิบัติธรรมทำความดีเพื่อเมตตาต่อชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับแล้วก็เจ้าป่าตนนั้นก็รับฟังแล้วก็กล่าวว่าขอน้อมนำพระรัตนตรัยเนี่ย มาเป็นที่พึ่งแล้วก็จะไม่รังแกข่มเหงใครอีกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเป็นเกร็ดประวัติสั้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับพุทธสโร แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์วัดแห่งนี้ผมยังไม่เคยเดินทางไปนะแต่ผมเห็นเส้นทางแล้วแหละ โอกาสที่สำคัญสำคัญหน่อยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะเพราะว่าเส้นทางนี้ก็ไกลพอสมควรนะจากที่พักผมนะครับก็โอกาสหน้านะครับผมก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความลี้ลับปาฏิหาริย์ของพระอาจารย์ต่างๆพระอริยสงฆ์องค์ต่างๆมาเล่าให้ท่านได้ฟังนะครับสามารถกดติดตามได้ที่ช่องบน YouTube ช่องนี้นะช่อง FaithThaiStory นะครับแล้วก็มีบน Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ